醉到时光荏苒。
ท่านปัวหลง เหตุการณ์วันนี้ ข้าคิดยังไงก็ไม่เข้าใจ อยู่ๆท่านก็มียาช่วยชีวิตติดตัวอยู่ เรื่องหลายอย่างก่อนหน้านี้ข้าจะไม่ถือสา แต่เรื่องวันนี้ ท่านต้องอธิบายกับข้า
แต่ถ้าเจ้าเข้าใกล้หัววัวโดยมีเจตนาแอบแฝงอีกฮ่องเต้ก็คงอยากรู้มากว่าเฉิงอันปัวที่อยู่กับพระองค์มาตั้งแต่เด็ก ทำอะไรลับหลังพระองค์ลงไปบ้าง
ถ้าเป็นปกติ ข้าคงตบท่านไปแล้ว ท่านก็มีปาก ทำไมจะพูดไม่ได้ แต่ข้าก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร ถึงยังฝืนทนกับท่านได้ ท่านปัวหลง ท่านเคยบอกว่า อิจฉาที่ข้าผูกพันกับพ่อแม่ แต่ท่านรู้ไหม คนเราต้องมีการแลกเปลี่ยนกัน หากท่านอยากได้รับการไว้ใจจากคนอื่น ท่านก็ควรจริงใจก่อนได้ไหม ข้าเชื่อใจท่าน ข้าถึงได้ยอมรับยาจากท่าน แล้วท่านล่ะ จะเชื่อใจข้าสักครั้งได้ไหม
ท่านหญิง ข้า เหนื่อยมากแล้ว
ข้ารู้ ว่าในนี้ของท่าน เก็บซ่อนอะไรไว้มากมาย แต่ข้าก็ยังหวัง ว่าสักวัน ท่านจะยอมถอดเปลือกนอกออก อย่างน้อยก็ตอนอยู่ต่อหน้าข้า เป็นคนที่ไม่มีความลับ ไม่มีความกดดันใดๆ
ท่านหญิง ข้า ไม่คู่ควรให้ท่านทำเช่นนี้
คู่ควรไม่คู่ควรข้าตัดสินใจเอง ทั้งแผ่นดินต้าเยี่ย คนที่ข้าชื่นชมมีไม่กี่คนหรอก แต่ข้ายินดีนับท่านเข้าไปอีกคน ท่านไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธ เพราะว่า ข้าตัดสินใจแล้ว
แต่ข้า
ในสายตาข้า ท่านคือหลงเสียที่มีเพียงหนึ่งเดียว เป็นคนที่ข้าห่วงใย